สวัสดีครับ พบกับต๋อง DxShutter นะครับ เราตามดูพฤติกรรมช้างป่ากันต่อนะครับ ตอนนี้เราเจอโขลงช้าง มารวมกันอยู่บริเวณเนินเขานะครับ ฉากหน้าเป็นดอกไม้ของดอกสาบเสือครับ ส่วนด้านหลังเป็นดงทึบนะครับ เขาอยู่ตรงเนินระหว่างกลาง ทำให้ภาพออกมาสวยงามมากทีเดียวนะครับ สิ่งที่เราสนใจวันนี้เราคิดว่าช้างป่ามารวมกลุ่มกันเพื่อที่จะกินดินโป่งนะครับ เพราะปกติช้างมักจะไปกินดินโป่งอยู่ละแวกนี้นะครับ จุดนี้ไม่ได้มีโป่งนะครับ เท่าที่เรามองเห็นก็จะเป็นเนินที่มีหญ้าขึ้นนั้นเท่านั้นนะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าเขากินอะไรนะครับ เราเห็นตัวด้านหน้าที่เจ้าดุ่มน้อย พยายามจะกินอยู่นะครับ และทุกตัวก็จะทำคล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีการกินดินกินหญ้าอะไรสักอย่างอยู่บนพื้นดินนะครับ และมีบางตัวที่ก็จะเอานำดินขึ้นมาพอกตัวเองด้วยนะครับ เพื่อเป็นการขับไล่แมลงนะครับ โขลงนี้เราไม่มั่นใจว่ามีกี่ตัวนะครับ เนื่องจากเขาอยู่กันหนาแน่น ยากที่เราจะนับจำนวนตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูใกล้ๆชัดๆกันอยู่ข้างหน้า พร้อมกับลูกที่เป็นวัยเด็กอยู่นะครับ ที่เราเห็นเขากินนี่เป็นหญ้านะครับ ดูดีๆนะฮะ นี่เป็นหญ้า แต่ไม่ใช่การกินแบบใบหญ้านะฮะ เป็นเหมือนว่าเขาจะกินรากหญ้าหรือหญ้าที่มีหัวนะฮะ น่าจะเป็นเหมือนกับอาหารสมุนไพรประมาณนั้นนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นดินโป่งที่ติดอยู่กับหญ้า เป็นวิธีการกินของช้างป่านะครับ ครอบครัวนี้อบอุ่นมากนะครับ เราจึงตั้งชื่อเรื่องในคลิปนี้ว่า อาหารดีไมตรีเยอะนะครับ มีช้างจำนวนมาก มากินกันอยู่จุดเดียวนะครับ ทั้งๆที่อื่นก็มีอาหารลักษณะแบบนี้เยอะนะครับ เขาน่าจะมีลักษณะการเปิดหน้าดินฮะ จากนั้นก็มารุมกันกินตรงจุดเดียว หรือว่าตรงจุดนี้มีแร่ธาตุเราก็ไม่มั่นใจนะครับ มีเจ้างาตัวน้อยออกมาอีกตัวหนึ่งด้านซ้ายมือนะครับ ก็ถือว่าเราน่าจะมีช้างพายตัวเต็มวัยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าหลายตัวนะครับสำหรับโขลงนี้ นี่ก็กินอาหารลักษณะแบบเดียวกันนะครับ กินเหมือนเป็นรากหญ้านะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ